Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่องเบนดี้เดอะไดบันนาวลงเหมือนเดิม แล้ววันนี้เรามาเล่นเกมฟิตกันนะ ถามว่าเป้าหมายในวันนี้คืออะไร รับรองครับ ผมจะไปเกาะโบราณแล้วจับปลาดีๆให้ได้สักหนึ่งตัวก็พอละ ผมเอาเรือรวดเร็วนะครับ เพราะว่าเกมนี้ทำอย่างรวดเร็วเพราะผมหิวข้าว เร็ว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  โอเค ขึ้นเรือ เรือเร็ว โอ้ย ความเร็วก็เป็น15แรงม้า ก็เกาะโบราณอยู่ไหน ข้ามฝั่งไปครับโน่นครับเกาะโบราณ ไปได้ครับ อาจจะใช้เวลานานเดี๋ยวขอตัดไปตอนที่ถึงเลยแล้วกัน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา แป๊บหนึ่ง หนึ่งค้าง โอเคดีดนิ้ว ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงเกาะโบราณแล้วอันตรายเหรอ อ้าย ผมโดนดูด โอ้ยแม่งต้องกระโดดไปอีก ไม่สังเกตเลย ตายไหมเนี่ย แล้วเพิ่งถึงเกาะโบราณกันเชียวเลย โอ้โห ไม่ระมัดระวังเลย ใกล้ถึงแล้วทุกคน ผมใช้พลัง ว่ายน้ำกับพลังกระโดด แต่ไม่เป็นไร ครั้งนี้ผมมีออกซิเจนอยู่ แปลว่าผมนั้นสามารถว่ายน้ำได้ โอเค ถือว่าเป็นเรื่องดี แล้วเราต้องขึ้นไปแล้วตอนนี้มา2 นาทีแล้วเนี่ย เรายังไม่ได้ตกปลาอะไรกันเลยเนี่ย โอเค แล้ว ผมจะโหนสลิง นี่คือเกาะโบราณ หรือว่าเรียกว่าเกาะน้ำพุก็ได้ ซึ่งมีสัตว์ประหลาดอาศัยอยู่เพียบ เดี๋ยวผมจะตกให้ดู โดยใช้เบ็ด 25,000 ในการตกครั้งนี้ แต่ตังผมมี 110,000 110,000 7,379 โอเคไป ไม่ต้องใช้เหยื่อ ตกแบบรวยเร็ว พวกผม เกี่ยวกับซื้อเหยื่อ เปลืองตังค์ มา อย่างแรกผมได้ปลาปิรันย่า ตอนนี้ โอเคมา ต่อ โอ้ย ปลาอะไรอ่ะ เป็นปลาอะไรทุกคน ตกตั้ง35ปลาดีเลย โอ้ คน ปลาฟันเหลือง โอเคอย่าเพิ่งไปบูลลี่เขา เขาอยู่ระดับสีทองเลยนะอย่าเพิ่งไปบูลลี่เขา ตกต่อ โอเคไม่ได้พูดนานผมขี้เกียจพูดเพราะผมหิว โอเคไป ผมจะไม่ให้มันถึง1 ชั่วโมงนะ ไม่ใช่ ใช่แหละ ผมจะพยายามให้มันถึง1 ชั่วโมง ปลาอะไร โอ้โห ปลาที่คุ้นเคยเลยนี่หว่า แต่แค่มันเป็นวิกฤต มาวันนี้ผมได้ปลาดีๆมาแล้ว ถ้าถึง6 นาทีแล้วผมก็จะ ไม่รอทุกคนดู ผมก็จะทำ นาที ไม่กี่นาทีเลยดีกว่า เพราะว่าผมอยากเล่น น่าจะ กากว่ะ เฮ้ย ตบนี้มันโดนเมียผมปะเนี่ย เห็นเขาบอกว่าตบเมกะโลดอนได้เยอะ เฮ้ย มันไม่ได้ โอเค มา คืออะไร มันใช่กระดูกสันหลังของไอ้นี่แน่ อะไรวะ ได้ ไม่ใช่กระดูกสันหลังแต่เป็นฟันของ ใครก็ไม่รู้ โอเคมาได้แล้ว ได้ของดีอันที่สอง โอเค เดี๋ยวถ้าผมตบตัวนี้ ได้แล้ว ไม่ใช่ตบดิ ตกตัวนี้ได้แล้ว ผมจะปิดคลิปทันที โอเค ผมตบได้แล้ว ก็เป็นปลาที่หายากใช้ได้ มา ปิดคลิปกันเลยดีกว่า ผมจะปิดคลิปยังไงดี ปิดคลิปโดยถือคาเคนหรือว่าโมซาซอรัสดี เห็นว่าโมซา นี่โมซา สำหรับ สำหรับวันนี้ก็เป็น วันที่ก็ได้ปลาดีมาสองตัว แต่โมซาซอรัสที่ผมถือมามัน ตบได้ตั้งแต่ 2 วันที่แล้ว มา ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย